นิสสัน Intelligent Choice Emperor ทางเลือกอันชาญฉลาดในการเลือกรถใช้แล้วนิสสันมาตรฐานบริษัทแม่ Emperor เรามีรถ Used ที่เป็นนิสสันให้เลือกมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คัน มาชมและทดลองขับ ศูนย์ใหญ่ใหม่ทันสมัยมี service มีศูนย์ซ่อมสีตัวถัง ครบวงจร
สวัสดีครับ ผมฉัตรชัยวณิชธนานันท์นิสสัน Intelligent Choice Emperor นะครับ วันนี้เรามีรถเป็นรถ New Almera นะครับ เป็นรถที่ตอบโจทย์เครื่อง หนึ่งพัน ซีซี Turbo นะครับ เป็นรถที่ตอบโจทย์ทุกกลุ่มเป้าหมายนะครับ มาให้ท่านเลือกอย่างจุใจครับวันนี้นะครับ ทางผมฉัตรชัยก็นำรถที่เรียกว่าเป็นรถ ฮิตตลอดกาลและเป็นรถธงของนิสสันนะครับ เครื่อง หนึ่งพัน ซีซี Turbo นะครับ เรายกรถมาทั้งหมด ห้า คันนะครับ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และ สองพันยี่สิบ นะครับ ในรุ่น อี แอล วี และ วี แอล นะครับ มีทั้งสีแดง มะเหมี่ยว สีเทา สีส้ม สีดำ สีเทานะครับ ราคาเริ่มต้นที่ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาท สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาท มีทั้ง วี แอล V และ อี แอล นะครับ ก็มาเลือกได้อย่างจุใจที่ Nissan Intelligent Choice นะครับ สิทธิพิเศษที่ลูกค้าจะได้รับนะครับในในวันนี้นะครับ ก็จะมี หนึ่ง นะครับโชว์รูมขายเองนะครับ ดอกเบี้ยต่ำนะครับ ดาวเรียกว่าฟรีดาวนะครับ ผ่อนนาน เจ็ดสิบสอง เดือนนะ โชว์รูมขายเองนะครับ สอง ในเรื่องของบริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ท่านอุ่นใจในการใช้บริการจากเรานะครับ บริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ สาม มีสถาบันการเงินร่วมกับเรา เจ็ด สถาบันการเงินทั้งแบงก์และนอนแบงก์นะครับ สี่ รถไมล์น้อยนะครับ ไมล์หลักร้อยหลักพันนิดหน่อยนะครับ สภาพสวยดี body ดี รถทุกคันอยู่ใน warranty นะครับ ยี่สิบสี่ เดือน ยี่สิบแปด เดือน สามสิบ เดือนนะครับ อยู่ในภายใต้ warranty สาม ปีแสนโล ท่านสามารถเข้าที่นิสสันทั่วไทยนะครับ ห้า Emperor Privilege Club นะครับ ท่านสามารถที่จะได้รับบัตรสิทธิพิเศษนะครับ เป็นลูกค้า วี ไอ พี มาเข้ากับเราได้ส่วนรับส่วนลดค่าแรงค่าอะไหล่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หก บริการขัดเคลือบสีก่อนส่งมอบรถ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เคลือบเซรามิก เจ็ด มอบสิทธิพิเศษในการ trade in ท่านเอารถทุกคันทุกยี่ห้อนะครับ เราให้มูลค่าสูงกว่าราคาตลาด สองหมื่นถึงห้าหมื่น บาท แปด เราเป็นโชว์รูมขายเองไว้ใจได้นะครับ โทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง สาม สี่ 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 หก Facebook Nissan Intelligent Choice Emperor นะครับ ดูได้เลยนะครับ ก็วันนี้ผมฉัตรชัยก็นำรถสวยๆ อยู่ใน warranty นะครับ แล้วเป็นปีใหม่ๆนะครับ ไม่ต้องดูแลมากเลยนะครับ ภายในสะอาด รถบางคันเหมือนสภาพป้ายแดงเลยครับ เอามาให้ท่านชมอย่างจุใจ รายละเอียดเนี่ยอยู่ข้างบนนี้เลยนะครับ วันนี้ผมฉัตรชัยก็ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ